เสี่ยตาปัญญา เจ้าของอาณาจักรเวิร์กพอยต์เข้ารับพระราชทานปริญญาเอก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อปัญญานิรันดร์กุลหรือเสี่ยตา แห่งอาณาจักรเวิร์กพอยต์เจ้าพ่อเกมโชว์รายการวาไรตี้ต่างๆ ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม โดยเจ้าตัวได้เขียนบรรยายความรู้สึกไว้ว่า ประทับใจไม่รู้จบครับ ถูกเซอร์ไพรส์จากอาจารย์หลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะน้อง ๆ วงโยธวาทิต วงใหญ่มาก บรรเลงเพลง YMCA และเต่างอย2เพลงเลย เป็นเกียรติมาก ๆ ครับ ขอบคุณทุก ๆ คนครับ ประทับใจอย่างมากที่สุดเลยครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ อิ่มเอมอยู่ในหัวใจครับ ซึ่งงานนี้หลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุลกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว